ถึงแม้ว่า Avanza ในประเทศไทยจะยอดขายก็อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก เพราะว่าคนนิยมมินิแวนก็ไม่ค่อยมี แต่กลับกัน Mitsubishi Xpander กับ Suzuki Ertiga ก็ยังขายดีอยู่เรื่อยๆ ซึ่งคาดว่าตัวรถนั้นน่าจะเก่าไปแล้ว แต่พอมามองตลาดอินโดนีเซียปุ๊บปรากฏว่า Avanza ก็ยังขายดีอยู่หลายเดือนเหมือนกัน ทีนี้พอตัวรถมันเก่าปุ๊บความสดใหม่หายไปลูกค้าก็หายด้วยเช่นกัน ในที่สุดโตโยต้าก็เปิดตัว All New Avanza กันเสียที แต่คราวนี้ก็มาแบบจัดเต็มมากขึ้นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบแทบจะทั้งคันเลยทีเดียว มาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง Toyota Avanza ก็จะแบ่งอยู่ 2 หน้าเช่นเคยนะครับว่าจะเป็นหน้าธรรมดาหรือหน้าสปอร์ตที่ใช้ชื่อว่า Veloz ซึ่งจริงๆแล้วบ้านเรานั้นก็เคยเข้ามาทั้ง2หน้า แต่จะแบ่งเป็นรุ่นย่อยนะครับ ก็คือรุ่น E กับรุ่น G ก็จะมาหน้าธรรมดา และรุ่น S ก็จะมาหน้า Veloz จนถึงปี 2019 รุ่น S ก็เลิกทำตลาดไปทำให้เหลือแค่รุ่นหน้าธรรมดาเท่านั้น ทีนี้ในอินโดนีเซียก็ขายดีทั้ง2หน้าเลย มาดูกันว่าทั้ง2หน้านั้นมีอะไรบ้างที่แตกต่างกัน ต้องบอกกันก่อนว่าหน้าตาของ Avanza กับ Veloz นั้นเริ่มที่ต่างกันอย่างสุดขั้วแล้ว มาดูหน้าตาธรรมดาดีกว่าสำหรับหน้าตาธรรมดานั้นก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า LED บริเวณครึ่งบนที่มีขนาดเล็ก พร้อมกับกระจังหน้าด้านบนที่มีเส้นโครเมียมขนานกันอยู่ โดยจะมีโลโก้โตโยต้าเว้นไว้ต่างหากเลย ส่วนช่องดักลมนั้นใหญ่สะใจเลยทีเดียว โดยจะมีเส้นช่องดักลมถึง 6 เส้น พร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกหน้าที่ลากยาวกันตลอดกันชน ซึ่งตัวกันชนนั้นก็ดูโฉบเฉี่ยวและปากอ้ามากกว่าที่เป็น ส่วนด้านข้างนั้นบอกเลยว่ามีการปรับเส้นสายให้มันดูเยอะกว่ารุ่นเก่าชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นคิ้วกระจกหน้าต่างที่ยาวไปจนถึงจรดท้าย พร้อมบานกระจกนั้นที่ยาวขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย พร้อมกับปรับเส้นสายตัวถังให้ด้านข้างให้ดูมีความเป็น SUV มากขึ้นจนชวนให้นึกถึง Toyota Rush อยู่ไม่น้อยเลยแหละ พร้อมกับโป่งล้อที่กลมกลืนมากๆ ส่วนด้านท้ายนั้นก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายที่มีลักษณะลากยาวจนคล้ายๆกับ Fortuner แต่ยังไม่ดูสุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีเส้นแนวนอนกั้นไว้อยู่ พร้อมกับกรอบช่องใส่ป้ายทะเบียนที่ยาวสะใจพ่อแก้วแม่แก้วเลยทีเดียว ส่วนกันชนหลังนั้นก็จะมีการตกแต่งให้ดูเรียบง่ายขึ้น พร้อมกับแถบสะท้อนแสงที่ดูสปอร์ตประมาณนึงเลยแหละ ในเมื่อตัวธรรมดามาในสไตล์นี้ แล้ว Veloz จะมาแนวไหน แน่นอนนะครับว่ามีการเปลี่ยนชิ้นส่วนแบบยกเครื่องกันเลยทีเดียวจนนึกว่าเอ้า Avanza กับ Veloz มันคนละคันหรือเปล่าเนี่ย จริงๆก็คือคันเดียวกันแต่ว่าการตกแต่งนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED ที่ใหญ่ขึ้น แถมไฟเลี้ยวนั้นสามารถกระพริบแบบซ้ายไปขวาได้อีกด้วย พร้อมกับคิ้วโครเมียมที่ยาวต่อเนื่องกันเลย กระจังหน้าที่มาในสไตล์เดียวกับ RAV4 ก็คือว่าเป็นรูปตะข่ายคล้ายๆตัว Y ซึ่งดูสปอร์ตขึ้น พร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกที่กระชับขึ้น และช่องดักลมด้านล่างที่มีความยาวมากกว่าเดิมนั่นเอง ส่วนด้านข้างนั้นก็ไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าล้อลอยนั้นทำไมลายชวนนึกถึง Toyota Corolla Cross ยังไงไม่รู้ ส่วนด้านหลังนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนให้มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือ 1. ไฟท้ายนั้นจากเดิมที่ลากไม่เต็มใช่ไหมงวดนี้ก็ลากเต็มเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าไม่ตัดผ่านโลโก้โตโยต้าแค่นั้น 2. ไอโลโก้รุ่น Avanza ก็เปลี่ยนเป็นชื่อ Veloz และติดตั้งบนเหนือคิ้วป้ายทะเบียน 3. กันชนหลังก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แถบสะท้อนแสงยังแนวนอนเหมือนเดิม แต่ตัวกรอบนั้นเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะยกขึ้นข้างบน พร้อมกับปรับชายล่างใหม่ให้เป็นสีเมทัลลิกอีกด้วย เรียกได้เลยว่า Avanza งวดนี้ปรับเต็มรูปแบบเลยทีเดียวให้สมกับการเปลี่ยนโฉมในรอบ 10 ปี ขนาดตัวถังนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4,395 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,730 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,665 ถึง 1,700 มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับล้ออัลลอย และฐานล้อยาว 2,750 มิลลิเมตร และที่พูดคือเวอร์ชันธรรมดานะครับ แล้วถ้าเป็น Veloz อ่ะมันจะเป็นยังไง แน่นอนนะครับความสูงกับฐานล้อก็ยังเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือความยาวจะขยายเป็น 4,475 มิลลิเมตร และความกว้างขยายเป็น 1,750 มิลลิเมตร คาดว่าจะเป็นเพราะชุดแต่งนะครับ สำหรับสีตัวรถนะครับ เริ่มจาก Veloz กันก่อนเพราะว่ามีแค่ 3 สีนะครับนั่นก็คือสีขาว Platinum White Pearl สีเงิน Silver Metallic และสีดำ Black Metallic แต่ทีนี้รุ่นธรรมดานั้นก็จะมีสีเยอะขึ้นไปอีก ก็จะมีทั้งสีขาวที่จากสีขาวมุกนะครับกลายเป็นสีขาวธรรมดา แล้วก็จะมีสีเทา Grey Metallic และสีเงิน Purple ish Silver ก็คือว่าสีมันจะออกม่วงๆหน่อย แต่ทำไมสีน้อยลงกว่ารุ่นเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ภายในนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์รุ่นเดิมให้มันดูสวยขึ้นอย่างชัดเจน พร้อมกับวัสดุที่มีคุณภาพมากขึ้น จากเดิมนั้น Avanza ที่วัสดุที่ดูไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ งวดนี้ก็มีความน่าใช้แบบชัดเจนเลย ในรุ่นธรรมดานั้นนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำล้วน พร้อมตัวเบาะนั้นก็จะแต่งด้วยสีส้มเล็กๆน้อยๆ โอเค เรามาไล่ดูกันทีส่วนกันเลยแผงคอนโซลนั้นนะครับจะแต่งด้วยสีเมทัลลิกด้วยบางส่วนนะครับ ไม่ได้แบบว่าตกแต่งเมทัลลิกแบบเต็มตัวออกมาก็เป็นชุดเครื่องเสียง ชุดเครื่องเสียงก็เป็นจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto ไหมอันนี้ยังไม่ทราบ แต่ทราบว่ารุ่น G จะมีขนาด 9 นิ้ว และรุ่น E มีขนาด 7 นิ้ว ถัดมาก็จะเป็นช่องแอร์นะครับที่มีดีไซน์ที่ไม่ดูเหลี่ยมอีกต่อไปแล้ว ก็คือมันจะมีความโค้งมันสวยงามอยู่พร้อมกับไฟฉุกเฉินที่เป็นสีแดง สำหรับ Avanza เวอร์ชันอินโดนีเซียบางรุ่นนะครับก็จะมาพร้อมกับ T in Touch หลายคนงงว่าอ้าวแล้วมันคืออะไรครับ ง่ายๆนะครับ มันคือ T Connect Telematics เวอร์ชันบ้านเรานั่นเอง โดยจะมาพร้อมกับ Find My Car ก็หารถ แล้วก็เช็คระยะบริการตรวจสอบรถยนต์อะไรต่างๆ ซึ่ง ก็ไม่แตกต่างกับบ้านเราเท่าไหร่นักนะครับ เผลอๆบ้านเราอาจจะมีออปชันที่ดีกว่านี้อีกด้วย ส่วนระบบปรับอากาศนั้น ข้อดีก็คือว่ามาแบบจอดิจิตอลแต่ไม่ใช่ Air Auto เหมือนกับ Xpander รุ่นเมนที่เพิ่งปรับสดๆร้อนๆเลย แต่ว่านี้ก็มีข่าวดีก็คือว่าในที่สุดปุ่ม Push Start มันก็มาแล้วนะครับ พร้อมกับไฟเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยครบ 7 ตำแหน่ง อันนี้ก็ดีนะครับ แต่ในรุ่นธรรมดานั้นก็จะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกอยู่ข้างล่างอีกด้วย ถือว่าน่าใช้อยู่เหมือนกันนะ คันเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็นแบบรางตรง ซึ่งกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ใช้รางหยักมาตั้งแต่ปี 2009 ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ พร้อมกับหุ้มถุงเกียร์เพื่อให้มันดูดีขึ้น แต่คอนโซลกลางนั้นมีการลอยตัวอย่างชัดเจนเลยก็คือ มาพร้อมกับเบรกมือและกล่องเก็บของพร้อมที่พักแขนที่น่าจะเป็นสีวัสดุนั่นแหละ ยังไม่หุ้มผ้าหรือหุ้มหนังแต่อย่างใด พร้อมกับช่องเสียบ USB มาให้ 2 จุด ยังคงเป็น Type A ทั้งคู่ มาตรวัดนั้นก็มาพร้อมกับแบบเรืองแสง พร้อมกับแสดงผล MID ขนาด 4.2 นิ้ว โอ้ มีการอัปเกรดกราฟิกให้มันดีขึ้น ไม่ใช่แบบตัวเลขคือคิดเลขเหมือนกับรุ่นก่อนๆ พร้อมกับมาตรวัดที่ออกแบบดูดีแหละ พวงมาลัยก็เป็น 3 ก้านที่ดีไซน์เฉพาะรุ่นนะครับ ไม่เอาหยิบยืมรุ่นไหนเป็นพิเศษ โดยจะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงด้านซ้ายมือ และปุ่มขวามือก็ยังไม่มีนะครับ แสดงว่ารุ่นนี้ยังไม่มี Cruise Control พร้อมกับไฟอ่านแผนที่ออกแบบใหม่ล่าสุดก็คือว่ามันจะมีแบบแยกแล้ว มันไม่ใช่แบบว่าเหมือนไฟกลางเก๋งเอามาย้ายไว้ด้านหน้า เหมือนกับ 2 รุ่นที่ผ่านมาไปเราไปดูรุ่น Veloz กัน พอมาเป็นรุ่น Veloz ปุ๊บ การตกแต่งอะไรต่างๆ ก็จะดูพรีเมียมขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลที่ตกแต่งจากสีเงินเมทัลลิกกลายเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งสีน้ำเงินนั้นอาจจะเป็นแบบวัสดุการตกแต่ง อาจจะยังไม่ใช่ไฟ ambient light อย่างที่หลายคนเข้าใจมั้งนะ พร้อมกับเบาะนั่งนั้นก็จะเป็นหุ้มผ้าสลับหนังจากเดิมที่จะเป็นเบาะผ้าล้วนๆใช่ไหม แต่คราวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นวัสดุดังกล่าว พร้อมตัดสี two-tone ดำขาว ถัดมานะครับก็จะเป็นระบบปรับอากาศที่จะเป็นแบบอัตโนมัติยกมาจาก Toyota Raize เวอร์ชันอินโดนีเซียเลย จากเดิมที่จะเป็นจอดิจิตอลที่เป็นแบบปุ่มกดรุ่นนี้ก็จะมีปุ่มหมุนมาให้ แต่น่าเสียดายที่ว่าไอ้ตรงที่เป็นปุ่มสตาร์ทนั้นอ่ะจะไม่มีกล่องเก็บของอีกต่อไป เพราะว่าจะย้ายมาอยู่ที่คอนโซลกลางทั้งหมด ซึ่งพอมาเป็นคอนโซลกลางปุ๊บสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าจะติดตั้งที่ชาร์จไร้สายมาให้อีกด้วย และก็กล่องเก็บของมีที่พักแขนที่ราบเรียบไปกับคอนโซลไว้จะดูลอยตัวเหมือนกับรุ่นที่เมื่อกี้ พร้อมกับที่วางแก้วมาให้อีกหนึ่งจุด แต่มีออปชันหนึ่งที่ Corolla Cross อาจจะมองค้อนว่านี่ใส่มาให้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ยทำไมฉันยังไม่เคยได้ก็คือเบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮก็มีมาให้ด้วยเช่นกัน อีกจุดหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือว่าไอ้กล่องเก็บของฝั่งผู้โดยสารนั้นทำฝาปิดมาให้เรียบร้อยเลย ในขณะที่รุ่นธรรมดานั้นก็เปิดโล่ง ซึ่งเป็นจุดเล็กๆที่มีคนมองข้ามนะครับ มาตรวัดจากเดิมที่เป็นจอแสดงผลขนาด 4.2 นิ้ว ก็จะขยายจอให้มันใหญ่ขึ้นเป็น 7 นิ้ว สามารถปรับกราฟิกได้หลากหลาย เหมือนกับ Toyota Raize เลย สำหรับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนั้นก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งตามคาดแต่มีอะไรแปลกๆไหม มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โดยจะมีทั้งปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ซึ่งปุ่มปรับระดับเสียงอยู่ซ้ายมือ แต่ปุ่มควบคุมเพลง แล้วก็โหมดต่างๆ กับโทรศัพท์นั้นอยู่ฝั่งขวามือ โอ้โห ใช้งานยุ่งยากขึ้นไปอีก ปุ่มควบคุมจอแสดงผล MID ก็อยู่ฝั่งซ้าย อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แล้วก็ปุ่มควบคุม Reset Trip ก็มา พร้อมปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่ Eco Normal แล้วก็ Power Mode ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ ก็มาให้มาอีกเช่นกัน แต่เป็นที่แน่นอนครับว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ยังไม่มีมาให้เช่นเคย อีกออปชันหนึ่งที่รถมินิแวนหลายๆรุ่นอาจจะมีกันก็คือจอทีวีด้านหลัง ซึ่งก็จะเป็นจอเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ไม่ใช่ยกของเซียนต้าในประเทศไทยมาใส่ ซึ่งประเทศไทยนั้นถ้าเข้ามาอาจจะได้จอแบบนี้ หรืออาจจะได้จอติดตั้งเองก็ได้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ จุดขายของ Avanza ที่มีมาโดยตลอดก็คือเป็นเบาะนั่งทั้งหมด 3 แถว 7 ที่นั่ง แต่มีการปรับ layout ใหม่ให้ทันสมัยขึ้นก็คือ ด้านหน้านั้นก็จะมีเบาะคนขับปรับสูงต่ำได้ พร้อมเบาะพนักพิงแบบแยกอันนี้ไม่แปลก เบาะแถวกลาง ก็จะมีพนักพิงศีรษะมาให้ 3 ตำแหน่ง จากเดิมที่พนักพิงศีรษะตรงกลางนั้นก็จะแยกชิ้นงวดนี้ก็จะมาเป็นแบบชิ้นเดียวกันอีกด้วย แล้วก็ปรับอัตราส่วนการพับจาก 50-50 เป็น 60-40 สามารถปรับเอนและปรับเลื่อนได้ ส่วนเบาะแถวที่ 3 นั้นสามารถปรับเอนได้ในอัตราส่วน 50-50 เหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ เบาะนั้นจากเดิมถ้าจะพับราบเรียบนั้นพับก่อนแล้วก็ยกเบาะขึ้นงวดนี้ก็จะสามารถพับเรียบโดยไม่ต้องยกเบาะอะไรทั้งนั้น เรียกเลยว่าน่าจะทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะตั้งข้อสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงถึง 2 ขยักด้วยกัน คือเกียร์อัตโนมัติจากเดิมที่เป็น 4 สปีดที่เทคโนโลยีนั้นอาจจะไม่ทันสมัย คราวนี้ก็มาเป็น CVT ตามยุคตามสมัย กับระบบขับเคลื่อนที่เปลี่ยนจากล้อหลังมาเป็นล้อหน้า และแน่นอนนะคะว่างานวิศวกรรมต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนชุดใหญ่ด้วย พร้อมกับปรับพื้นฐานให้เป็นแบบโมโนคอกก็คือแบบเดียวกับรถเก๋งในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ ระบบความปลอดภัยมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense นะครับ ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบเตือนรถเมื่อรถข้างหน้าเคลื่อนที่ และระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงในขณะเข้าเกียร์ผิดส่วนระบบความปลอดภัยอัจฉริยะอย่างอื่นก็จะมีทั้ง Blind Spot Monitoring ระบบเตือนมุมอับด้านข้าง และเตือนขณะถอยหลังใน Cross Traffic Alert กล้องมองภาพก็ให้รอบทิศทางเลยนะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัยให้สูงสุด 6 ตำแหน่งในรุ่นบนๆ ส่วนระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยขึ้นเขา ระบบป้องกันรถลื่นไถลนั้น จากเดิมที่ไม่ให้เลยสักรุ่นงวดนี้ก็จะให้ครบทุกรุ่นเลยทีเดียว ระบบเบรก ABS ไม่ต้องพูดถึงครับ มีมาให้อยู่แล้ว และนี่คือความปลอดภัยที่อัปเกรดจาก Avanza เดิมแบบคนละเรื่องเลยทีเดียวสำหรับ Toyota Avanza นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ทางเลือกหลักนะครับ รุ่นธรรมดาจะมีราคาดังต่อไปนี้ และรุ่น Veloz ก็มีราคาดังนี้ โอเค ในเมื่อประเทศอินโดนีเซียเริ่มจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว ประเทศอื่นๆนั้นก็ต้องรอไปก่อนนะครับว่าจะมาสเปคไหนอะไรยังไง และสำหรับประเทศไทยนั้น ถึงแม้ว่ายอดขาย Avanza ก็อาจจะยังไม่เยอะเมื่อเทียบกับอินโดนีเซีย แต่โอกาสมาก็ยังพอมีอยู่นะครับ ซึ่งจะจัดออปชันให้เยอะประมาณไหน รอดูกันนะครับ ส่วนการตกแต่งนั้นคาดว่าน่าจะมาทั้งสองแบบเหมือนกับเมื่อก่อน เพียงแต่ว่ารุ่น Veloz นั้นก็ยังห่วงๆอยู่เลยว่าจะเข้ามาให้เป็นรุ่นท็อปที่แท้จริง เหมือนกับตอนสมัยปี 2012 หรือไม่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ